น้องกวินลูกศรีริต้า กรณ์ คุยเก่งสุดๆ คลิปนี้ชัดเลยคุณปู่หลงหลานชายหนักมาก นอกจากจะเป็นขวัญใจของแฟนๆ และคนรักเด็กแล้ว น้องกวิน อัศวิน เจนเซ่น ณรงค์เดช ลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อ คุณแม่ซุปตาศรีริต้า เจนเซ่น และคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดช ก็เป็นหลานชายคนโปรดของคุณปู่อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเห็นได้จากคลิปวิดีโอสุดน่ารักที่คุณแม่ลูกอ่อนศรีริต้า เจนเซ่นนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมในตอนที่น้องกวินกำลังพูดคุยกับคุณปู่อย่างตั้งอกตั้งใจ แถมยังส่งเสียงอ้อแอ้ตอบโต้เป็นระยะ ในขณะที่คุณปู่เองก็งัดทุกเทคนิคออกมาใช้เพื่อหยอกล้อกับหลานชายวัยแบเบาะอย่างสนุกสนาน จนสาวศรีริต้าต้องเขียนแคปชั่นแซวโมเมนต์นี้ของทั้งคู่ว่า สองหนุ่มเขาคุยกันค่ะ คุณปู่กับหนุ่มน้อยกวิน ทำเอาแฟนคลับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอดังกล่าว ถึงกับชมเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า เป็นคลิปที่น่ารักและดีต่อใจจริงๆเลยค่ะ ก็น่ารักขนาดนี้ไม่รักไม่หลงได้ยังไงล่ะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ